สวัสดีจ้าพี่น้อง เดินเล่นจ้ะ เดินเล่นมา มาเห็นสตรอเบอรี่ป่า ดอกเต็มเลย โอ้ ในป่าน่ะก็ขาวเต็มเลยนะ สตรอเบอรี่ป่า แล้วก็มีราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ดกดก ปีที่แล้วต้นมันน้อยอยู่เนาะ นี่ เต็มเลย ผึ้งตัวใหญ่ๆ มาตอมดอกเนาะ ผึ้งตัวใหญ่ๆ มาช้าไปพี่น้อง แก่แล้ว เนี่ย ที่ต้นมันขึ้นมาสูงนิดนึง ออกหน่อออกมาแล้วก็เด็ด เด็ดไปลวกได้จ้ะ ไปผัดน้ำมันหอยอะ เดี๋ยวฉันเขียนชื่อไว้ให้ใต้คลิปเนาะ แต่ว่ามันช้าไปแล้วพี่น้อง มันเก็บไม่ได้แล้วเนาะ แต่ว่าบางทีที่เขายังหนาวๆ อยู่ เขาก็ยังไม่เห็นมันนะพี่น้องเนาะ เนี่ยมันจะออกเยอะทุกปีแล้วเนาะ เริ่มหลายแล้วเนาะ ปีที่แล้วฉันก็พามาดูว่าจะมาเอาเม็ดเลยลืม เอาเม็ดไปใส่ในช็อกโกแลตเนาะ เอาไปใส่ในสลัดเม็ดต้นมัน ต้นแห้งมัน หลายๆ มันค่อยขยายพันธุ์ออกไปเรื่อยเนาะ ขยายออกไปเรื่อยเนาะ ต้นมันเนาะ หลาย เดี๋ยวให้ดูต้นใกล้ๆ จ้ะ นี่ เนาะ เดี๋ยวเขียนชื่อให้จ้ะ เขียนชื่อใต้คลิปให้เนาะ จ้ะ หลาย ราสเบอร์รี่ก็ดกปีนี้เนาะ ว่าแมงผึ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆ ข้างใน ตรงนี้ดอกร่วงแล้ว เดี๋ยวจะดอก ดอก เชอร์รี่นกจ้ะ ที่ฉันเคยพามาดูตอนนั้นที่ดอกหอมหอมอ่ะนี่ ดกดก ดกมาก ต้นนู้นยิ่งดกพี่น้องนู่น แต่ว่ามันไม่แดดไม่รู้จะ เห็นชัดหรือเปล่า นี่ ต้นนี้ดกดก แต่ว่าเขาตัดกิ่งมันออกเลยไม่ ถ่ายตรงนี้ไม่ได้เนาะที่ตอนนั้นที่ฉันพามาดูดอกมันกิ่งมันมาถึงนี่เนาะ ดกดกด้วย ไม่ค่อยสังเกตพี่น้อง แค่ก็งามงามด้วย คนก็หลายพี่น้องถ้าฉันปั่นจักรยานนี่ฉันก็ชนเขาละเดี๋ยวนี้ คนหลายหลาย
เขาไปไหนไม่ได้อะ
คนไปไหนไม่ได้เนาะเขาก็อยู่แค่ในเมืองเนาะเขาทางจักรยานเนี่ยในเมืองก็คนหลายก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยเนาะถ้าไปในเมืองเนาะ จ้ะ จ้ะพี่น้องพามันเดินเล่น วันนี้อากาศดีจ้ะก็มีลมหนาวๆนิดนึงจ้ะ ทางลัดไปบ้านจ้ะ แต่ว่าเดินป่าไม่กล้าจ้ะมันเป็นป่าแล้วมันมืดแล้วเห็นไหมน่ะ เนาะ มันมืดแล้วแบบว่าต้นไม้มันคุมเนาะ เห็นไหมพี่น้องมันเป็น เขาเรียกอะไรถ้ำต้นไม้เนี่ย <laughs> เนาะ ที่ฉันเคยพาเดินแต่ก่อนที่เฮ็ดได้หลายน่ะ จ้ะ ก็เดินไกลอยู่ถ้าเดินตรงนี้ ไกลเหมือนกัน เท่าๆกันแหละจ้ะเนาะ เท่าๆกัน ก็มีคนเดินอยู่จ้ะ ยังไม่มืดนะเนาะก็มีคนเดินแต่ว่ามันเป็น เดินคนเดียวมันก็น่ากลัวจ้ะ ไปแล้วพี่น้อง มองไกลๆนู้นมันก็เห็นถนนอีกเส้นหนึ่งเนาะกำลังเป็นตูมอยู่หลายๆพี่น้องตรงนี้ เดี๋ยวเขียนชื่อภาษา เยอรมันให้จ้ะไม่รู้มีภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย ยอดอ้วนเนาะ ดอกยังไม่บาน เนาะ นี่ไงบานแล้วนี่ นี่ เอาไปทำชาได้จ้ะ บอกไปก่อนเผื่อพี่น้องจะทำชา เก็บไปทำชาจ้ะ นี่ เดี๋ยวเขียนชื่อให้จ้ะ โอ้ยหอม หอมเหมือนชาที่เราซื้อมากินเลยเนาะ โอ้นู่นข้างบนนู่นเดี๋ยวมีดอกบานแล้วเก็บไม่ถึงเนาะ <laughs> ตรงนี้มีแต่ ตุ่มๆเดี๋ยวมันก็บานแหละเนาะรออีกสักอาทิตย์เนาะ ข้างบนนู่นบานหลายช่ออยู่ จ้ะ หอมมาก ฝั่งนู้นก็มีอ้วๆ เต็มเลยพี่น้อง แถวนี้หลายเนาะ นี่ต้นนี้อ้วสงสัยเขาตัดมันเนาะ ยอดงามๆด้วย โอ้ผักจะเป็นดอกแล้วพี่น้อง จะเป็นดอกแล้วเดี๋ยวเด็ดให้ดู ดอกจะออกแล้ว ฉันไม่เคยเก็บกิน หลายๆจ้ะ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นเก่านี่ ผักเสี้ยนก็หลาย ข้างในนู่นก็หลายผักเสี้ยน แต่ว่าฉันไม่เก็บ นู่น ข้างในอ่ะ มันมีทางเข้าจ้ะ มีทางเข้า เขาจะสร้างเป็นบ้าน เขาบอกเขาจะสร้างบ้าน เขาเลิกให้เด็กน้อยมาเล่นแล้ว แต่ไม่เห็นสร้างจักที <laughs> จ้ะ อยู่ข้างบ้านนี่จ้ะ นู่น ข้างใน ข้างในผักเสี้ยนหลายๆ <laughs> เมเปิลเขียวแล้วเนาะ เมเปิลมีแต่ต้นใหญ่ๆด้วย ผักกุ่ม เมเปิลเขาเรียกผักกุ่ม ฉันไม่ได้กินเขาดอก ฉันเก็บไม่ถึง มันเป็นลูกแล้วด้วย ดกดกลูกมันเนาะ แดดส่องเห็นเปล่านั่นบ้าน <laughs> เดี๋ยวให้ดูดอกไม้หน้าบ้าน ไม่มีทิวลิปแล้วจ้ะ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ เปลี่ยนไปเรื่อย จากหิมะ เป็นฤดูใบไม้ผลิ จากฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูร้อน เดี๋ยวก็ร้อนมาแล้วเนาะ สวยไหมพี่น้อง ยังบานอยู่เนาะ ยังไม่เหี่ยวเนาะ สวยอยู่ ยังสวยอยู่ ยังสวยอยู่ แดดส่องเห็นไหม นู่น เดี๋ยวให้ดูไกลๆจ้ะ ให้มองตรงนี้ไม่เห็นเนาะ แดดส่อง ไม่มีแล้วจ้ะทิวลิป ทิวลิปหมดแล้ว โอ้เลยต้องตัดหญ้าอีกเดี๋ยวนี้ ให้ดูดอกไม้ ยังไม่บาน เดี๋ยวบานจะพามาดู นี่ไม่มีแล้วทิวลิป ทิวลิปหมดแล้ว แล้วแต่ดอกเพนซี กับอันเลียมกำลังบาน โบตัน อันเลียม อ๋อ เหลืออยู่ดอกหนึ่งทิวลิปนี่ ยังสวย <laughs> ดอกมันหน่อยๆหนึ่งพี่น้อง จ้า ไปเลยจ้า